ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ยามรุ่งอรุณในนิวยอร์ก ว่านโพจุนและคนของเขานำตัวอามานราโมวิช อันโตนิโอ และหัวหน้าแก๊งที่อยู่ในอานัตของตระกูลซาโน่ทั้งหมด เดินทางออกจากไชน่าทาวน์มุ่งหน้าตรงไปยังท่าเรือ รองหัวหน้าแก๊งที่เหลือได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นหัวหน้าที่มีอำนาจเต็ม กลับไปจัดการเรื่องราวภายในแก๊ง เฉียงใจยังรู้สึกงุนงงแม้เขาจะเห็นเย่เฉินโค่นล้มตระกูลซาโน่และเครือข่ายทั้งหมดในชั่วข้ามคืน แต่เขายังคงมีความรู้สึกที่ไม่สมจริง สิ่งนี้คล้ายภาพลวงตา เมื่อทุกอย่างถูกปิดฉากลง เย่เฉินเห็นว่าเฉียงใจยังรู้สึกสับสน จึงถามเขาว่า เฉียงใจ ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง คำพูดนี้ดึงเฉียงใจกลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้ง เขาเกาศีรษะตนเองพูดว่า คุณเย่ ฉันรู้สึกฉันรู้สึกไม่อยากจะเชื่ออยู่บ้าง เย่เฉินยิ้มพูดว่า ถ้าเช่นนั้นคุณต้องรีบปรับตัวให้เร็วที่สุด เพราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณต้องจัดระเบียบหัวปังขึ้นมาใหม่โดยเร็วที่สุด แม้ตระกูลซาโนจะเป็นมาเฟียกลุ่มใหญ่ที่สุดในนิวยอร์ก แต่ไม่ใช่เป็นมาเฟียเพียงกลุ่มเดียวในสหรัฐอเมริกา คุณจะต้องเผชิญกับความท้าทายอีกมากมายในอนาคต เมื่อคุณตัดสินใจเลือกที่จะเดินบนเส้นทางนี้ก็ต้องหาวิธีอยู่บนเส้นทางนี้อย่างมั่นคงต่อไป เฉียงใจพยักหน้าอย่างหนักแน่น พูดด้วยความเคารพ คุณเย่ นับจากนี้ไปหัวปังจะหาทางเลี้ยงตัวเอง ฉันจะส่งผลกำไรที่แก๊งเหล่านั้นมอบให้ทั้งหมดส่งให้กับคุณทุกเดือน เย่เฉินโบกมือพูดว่า เงินส่วนใหญ่ของพวกเขาได้มาจากการกลั่นแกล้งรังแกสุจริตชนทั่วไป หากฉันรับเงินพวกนี้จะต่างอะไรกับฉันรังแกพวกเขาด้วยตัวเองถ้าเช่นนั้นก็ไม่มีความแตกต่างระหว่างฉันกับพวกเขา หลังจากพูดเช่นนี้ เย่เฉินก็ยิ้มออกมา พูดว่า อาจงถือว่าคุณเป็นลูกของเขาครึ่งหนึ่ง คุณและฉันถือเป็นคนรู้จักกัน ในเมื่อคุณเลือกเส้นทางนี้ เก็บเงินก้อนนี้ไว้ให้ดี หากคุณมีความทะเยอทะยาน ให้ใช้เงินจำนวนนี้เลี้ยงดูหัวปังให้ดี ปูเส้นทางในอนาคตให้ตนเองล่วงหน้าเมื่อคุณมีอายุมากขึ้นสามารถใช้เป็นทุนทำให้เป็นผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียง หรือลงสมัครรับเลือกตั้งรัฐสภาได้ หากคุณไม่มีความทะเยอทะยาน เงินก้อนนี้จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณอยู่ได้อย่างสุขสบายตลอดชีวิต เฉียงใจกล่าวอย่างหนักแน่น คุณเย่โปรดวางใจ ในเมื่อฉันได้เลือกที่จะเดินบนเส้นทางนี้ ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอน เย่เฉินพยักหน้าพูดว่า แต่จำไว้นะเฉียงใจแม้ว่าแก๊งที่อยู่ภายใต้อำนาจตระกูลซาโนจะไม่กล้าทำอะไรกับคุณ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณอยู่ในนิวยอร์กจะปลอดภัย มีคู่ต่อสู้รายอื่นในสหรัฐอเมริกา และครั้งนี้ฉันจะช่วยคุณเพียงครั้งเดียว หากวันหนึ่งมีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าปรากฏตัวในนิวยอร์กและต้องการเอาชีวิตคุณ คุณทำได้เพียงพึ่งพาตัวเองเอาชนะคู่ต่อสู้เข้าใจไหม เฉียงใจพูดอย่างเคร่งขรึม คุณเย่โปรดวางใจ ฉันเข้าใจ เย่เฉินมองไปที่นีต้าเว่ย อดีตหัวหน้าแก๊งหัวปังพูดว่า คุณนี ร่างของนีต้าเว่ยสั่นสะท้าน เขาพูดด้วยความเคารพ คุณเย่ คุณมีคำสั่งอะไร บทที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เย่เฉินกล่าวว่า คุณเป็นคนจีนคนหนึ่ง เป็นสมาชิกของหัวปัง คุณอาศัยอยู่ในไชน่าทาวน์ ที่แห่งนี้คุณเป็นตัวแทนของชาวจีนทุกคนที่ทำมาหากินในไชน่าทาวน์ ดังนั้น ในอนาคตคุณห้ามทำตัวขี้ขลาดเช่นในอดีต ข้อเท็จจริงที่ผ่านมาได้พิสูจน์ว่าในวงการของพวกคุณ ความขี้ขลาดไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยได้ ยิ่งขี้ขลาดมากเท่าไหร่ คนก็จะยิ่งอยากขึ้นไปนั่งบนคอคุณมากขึ้นเท่านั้น นีต้าเว่ยรู้สึกละอายใจ ก้มหน้าลงต่ำไม่กล้าสบตาเย่เฉิน ผงกศีรษะพูดว่า ความหมายในคำพูดของคุณเย่คือ จากนี้ไปจะให้ฉันร่วมมืออย่างเต็มที่กับพี่เฉียง แน่นอนว่าฉันจะไม่ทำให้คนจีนอับอายอีกต่อไป เย่เฉินพยักหน้า พูดอย่างจริงจัง ตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก เคยได้ยินเรื่องราวพัฒนาการของแก๊งชาวจีนในต่างประเทศ ตอนนั้นสมาชิกแก๊งชาวจีนผู้กล้าต้องต่อสู้อย่างหนัก เพื่อสร้างรากฐานไว้มากมายในแคนาดา สหรัฐอเมริกา และแม้กระทั่งยุโรป อย่างไรก็ตาม ไม่คิดว่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แก๊งชาวจีนในที่ต่างๆจะเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็วและสูญหายไปเป็นจำนวนมาก ส่วนที่หลงเหลืออยู่ ยังคงอยู่รอดจากการรวมตัวกันอย่างหนาแน่นเช่นในย่านไชน่าทาวน์ รู้ไหมว่าทำไม นีต้าเว่ยกล่าวอย่างเชื่องช้า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทางยุโรปและสหรัฐอเมริกามีความเด็ดขาดมากขึ้นในการปราบปรามแก๊ง และระดับความสามัคคีในหมู่เพื่อนร่วมชาติในต่างประเทศนั้น ย่ำแย่ยิ่งกว่าของเกาหลีและเวียดนาม ดังนั้น สถานการณ์การรวมตัวของชาวจีนจึงเกิดได้ยากมากจริงๆ เย่เฉินโบกมือ พูดอย่างจริงจัง สิ่งที่คุณพูดออกมานั้นเป็นเพียงข้อแก้ตัว ในความคิดของฉัน สาเหตุที่แก๊งชาวจีนพ้นทะเลลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะพวกเขากลัวการหลั่งเลือด หลังจากพูดเช่นนั้น เย่เฉินกล่าวเสริมว่า ในศตวรรษที่ผ่านมา สมาชิกแก๊งชาวจีนจำนวนไม่น้อยมาจากสนามรบ เมื่อการรบสิ้นสุด พวกเขาออกจากกองทัพ มีบ้างบางคนอยากเห็นโลกภายนอก ดังนั้น พวกเขาจึงเดินทางข้ามมหาสมุทรมาที่นี่เพื่อหาเลี้ยงชีพ สมัยนั้นการมายุโรปและอเมริกาต้องโดยสารเรือสำปั้น โอกาสตายเก้ารอดหนึ่ง แม้แต่ความตายยังไม่หวาดกลัว นับประสาอะไรกับชาวอเมริกัน ชาวอิตาเลียน ชาวเม็กซิกันและอัลจีเรียในอเมริกา ในสายตาพวกเขา มาเฟียไม่นับเป็นอย่างไรได้ เจ้าพ่อค้ายาเม็กซิกันนับเป็นตัวอะไร เมื่อพวกเขารอดพ้นความตายมาได้อย่างหวุดหวิด เมื่อพวกเขายืนอยู่บนดินแดนแห่งนี้ ชีวิตของพวกเขามีเพียงคำพูดประโยคนี้ ดูถูกชีวิตและความเป็นตาย หากไม่ยอมรับก็จัดการมันซะ เมื่อพูดถึงจุดนี้ เย่เฉินชี้ไปที่นีต้าเว่ยพูดต่อ หันมามองดูพวกคุณอีกครั้ง ชนชาวจีนรุ่นที่สองรุ่นที่สาม พวกคุณสูญเสียสายเลือดของบรรพบุรุษไปนานแล้ว หลายคนเกิดและเติบโตที่อเมริกา มีพาสปอร์ตอเมริกาโดยไม่ต้องเดินทางไกลข้ามมหาสมุทร เติบโตมากับการดื่มนม ดื่มโคลา กินแฮมเบอร์เกอร์กับซีเรียล ถึงพวกคุณจะสืบสายเลือดสุนัขป่า แต่ทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบสุนัขฮัสกี้ ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกคุณยังมีสายเลือดบรรพบุรุษอยู่ในตัวหรือไม่ หากให้คุณโดยสารเรือสำปั้นที่บรรพบุรุษของพวกคุณเคยใช้โดยสารมาที่นี่ เดินทางตามเส้นทางนี้อีกครั้ง เกรงว่าแข้งขาพวกคุณจะอ่อนล้าก่อนขึ้นเรือเสียด้วยซ้ำ หนีต้าเว่ยต้องก้มศีรษะต่ำกว่าเดิม เขารู้ว่าสิ่งที่เย่เฉินพูดนั้นเป็นความจริง ก่อนหน้านี้พ่อของเขาเคยเข้าร่วมในสงครามตะวันตกเฉียงใต้ อดีตผู้บังคับบัญชาเขาเป็นผู้ที่เริ่มต้นเดินทางมาแสวงโชคที่อเมริกาเหนือก่อน หลังจากหาเงินได้ก็ชักชวนเขามาอเมริกาเพื่อหาเงินด้วยกัน ในเวลานั้นชายผู้มีรูกระสุนทั่วทั้งร่าง ก่อตั้งแก๊งชาวจีนในย่านไชน่าทาวน์ สร้างชื่อให้ตัวเองในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ในยุคนั้น ทวีปอเมริกาเหนือเปรียบเสมือนฟองน้ำที่ดูดซับเหล่าผู้อพยพและผู้อพยพผิดกฎหมายจากทุกมุมโลกอย่างไร้ขีดจำกัด แก๊งที่ก่อตั้งโดยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดบานหลังฝนตกในฤดูใบไม้ผลิ โดยเฉพาะนิวยอร์กซิตี้แห่งเดียว ก็มีแก๊งน้อยใหญ่อย่างน้อยนับพันแก๊ง ทั่วสหรัฐอเมริกาก็มีแก๊งนับหมื่น แก๊งชาวจีนยุคนั้นถ้าเพิ่งมาถึง ยังสามารถยืนหยัดต่อสู้เอาตัวรอดจากแก๊งนับหมื่นได้โดยอาศัยสายเลือดที่ฝังอยู่ในกระดูก จนกระทั่งถึงรุ่นของนีต้าเว่ย จิตวิญญาณที่ปนมากับสายเลือดเจือจางสูญหายไปเกือบหมดสิ้น แก๊งชาวจีนที่จำต้องดิ้นรนต่อสู้ยังพ่ายแพ้การต่อสู้ต้องล่าถอยครั้งแล้วครั้งเล่า ขนาดของแก๊งหดลงเรื่อยๆ เดิมที่ยังคิดอย่างไรเดียงสาว่า อย่างน้อยยังมีฐานที่แม่นอยู่ที่ไชน่าทาวน์ แต่ใครจะสามารถจินตนาการได้ว่า ความแข็งแกร่งของศัตรูแข็งแกร่งเกินกว่าพวกเขาอย่างมาก ใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อยก็ล้มล้างพวกเขาได้อย่างง่ายดาย เหมือนเพียงใช้นิ้วเจาะกระดาษบางๆแผ่นหนึ่ง ในขณะนี้ หนีต้าเว่ยรู้สึกละอายใจอย่างยิ่ง เมื่อนึกถึงตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ เขาไม่เคยก้มหัวให้ใคร แต่เมื่อมาถึงตนเอง แม้ว่าจะได้รับสืบทอดมรดกที่เขาทิ้งไว้ให้ แต่มรดกนี้ถูกตนเองทำลายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เขาพูดกับเย่เฉินด้วยดวงตาสีแดง คุณเย่ ฉัน หนีต้าเว่ย ขอกล่าวคำสาบานกับคุณว่า ฉันจะนำจิตวิญญาณในสายเลือดของชาวจีนเรากลับมาอย่างแน่นอน เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย ยืดตัวยืนขึ้น พูดว่า สิ่งที่ควรพูดฉันได้พูดไปหมดแล้ว ฉันจะไม่เสียเวลาอยู่ที่นี่อีกต่อไป จากนี้ไปพวกคุณต้องดูแลตัวเอง หากเจอปัญหาในอนาคตก็ทำได้แค่พึ่งพาตัวเองเท่านั้น ทั้งสองคนพยักหน้า เย่เฉินก็พูดต่อว่า ใช่แล้ว มีสิ่งหนึ่งที่อยากเตือนพวกคุณ แม้การกระทำผิดของแก๊งจะเป็นเรื่องธรรมดาในสหรัฐอเมริกา แต่พวกคุณควรควบคุมตัวเองด้วยคุณธรรม ประพฤติตนให้ชอบธรรม แข่งขันหากินกับผู้แข็งแกร่ง รังแกผู้มีอำนาจเหนือกว่า ห้ามรังแกผู้อ่อนแอ ไม่ฝืนกฎแห่งธรรมชาติ ถ้าวันหนึ่งพวกคุณสองคนเป็นเหมือนคนชั่วร้ายเหล่านั้น ฉันจะมาอเมริกาอีกครั้งเพื่อฆ่าพวกคุณด้วยมือของฉันเอง